มื้อใดก็จ้ะ
บุญมือวันที่ยี่สิบเก้า
วันที่ยี่สิบเก้า
วันที่ยี่สิบเก้าธันวาค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้าธันวาเนาะพี่น้องเนาะ
ปู่เอ้ย ลูกหลานมาขอ มาเปิดประตู
นี่ค่ะ
แจ้งกัน เอา
เราเปิด
ปู
เราเปิดพัดลมก็ได้
ปู อันนั้นเปิดประตูให้เด้อ
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
แจ้งบ่ ฝนตกอยู่หลายมื้อบ่ได้เปิดประตูอยู่เที่ย แต่ว่าสว่างบ่ปู
นี่ค่ะ
ให้แจ้ง ฝนลิ้น เปิดประตูบ่ได้มันฝา ลูกหลานมาแต่ทางไกลมา มาขอจุดนั้นปู่ เพิ่นสิกลับไปนี่ ขอจุดธูป ขอปู่เด้อ หลานน้อยมาแต่ทางไกลยังสิมาขอปู่ ขอเพิ่มบารมีปู่นี่ล่ะ หลานน้อยเฮ็ดพวก เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดดีๆแล้วเพิ่นสิเฮ็ดบุญ มาหา ปู่นี่ล่ะ วันที่ยี่สิบเก้าธันวาปู่ สิมาขอปู่
ให้ปู่ให้โชคให้หมานกับหมู่
ให้ปู่ให้โชคให้ลาภขอโชคขอลาภขอบารมี นำปู่นี่ล่ะให้ไปนั่นไปหาของ เอฟ ซี เพิ่น ให้เจ๊ตู่พารวยไปฝันบอกเจ๊ตู่ไปหาบอกเจ๊ตู่โลดปู่ เพิ่นบอกหาปู่อยู่ว่าเศร้ากินฮอดปู่อยู่แต่เพิ่นบ่ทันมีเวลามา เพิ่นก็เลยให้ลูกสาวเพิ่นมา หาปู่ก่อน มาขอบารมีมาขอโชคขอลาภขอเงินขอ นี่นำปู่นี่ล่ะ ก็ขอ ขอสุดท้ายให้ตลอดปลอดภัยไปไสมาไสให้ลูกหลานตลอดปลอดภัยบ่มีอันตราย เด้อปู่เด้อให้หลานน้อยผู้มานี่ล่ะนางปอบนี่ ให้หุ่งเฮียงคือแสงเทียนนี่เด้อปู่เอ้ยสาธุ
สาธุ
อืมเฮียงให้ใส เป็นหยังก็ให้สมความมาตรปรารถนา หลานเพิ่นก็คือกันล่ะปู่ ปฏิบัติที่ไหนไป นี่เป็นกินเย็น ให้พวก เอฟ ซี เพิ่น ให้เพิ่นมี มันมามีให้เพิ่นได้ที่มีโชคมีลาภเพิ่นได้ เอาเงินมาทำบุญเด้อปู่เด้อ บุญวันที่ยี่สิบเก้าธันวา ตั้ง เด็กตู่พารวยเพิ่นสิพา นั่นเพิ่นมา มาสร้างมาสร้างนั่นมาสร้างมาแปลงในวัดในว่านี่ล่ะ
เรามีธูปบ่ล่ะ
นี่พี่ไหน
อั่น บ่ธูป อั่น จุดขอเลขอะนะ
นี่แม่หน่อยเหมือนตะลุน
เดี๋ยว เดี๋ยว
ผู้ใหญ่มาไว้
เดี๋ยวป๊อบสิลงไปเอา
นี่ล่ะเพิ่นมาขอเพิ่นบารมีปู่นี่ล่ะ เพิ่นสิเฮ็ดบุญมา วันที่ยี่สิบเก้าธันวา รอปีใหม่พอดีล่ะปู่ลูกหลานก็สิ เอามาจากกรุงเทพไทยมาแต่ไสมาไสก็สิได้มาหาปู่ ให้ลูกหลานมีโชคมีชัยให้เจตู่พารวยให้เพิ่นมีบารมีเกิด ให้เพิ่น ไปไสมาไสให้เพิ่นตลอดปลอดภัย ไปไสก็ให้มีโชคพวก เอฟ ซี เพิ่นหลายๆก็ให้เพิ่นได้ เข้ามานำกันให้เพิ่นมีโชคไปนำกันให้ขยายเป็น เอาเงินได้มาสร้างมาแปลงเด้อปู่ ขาดอยู่ในวัดเฮาก็ขาดหลายอย่างอยู่ประตูโขงก็ทันได้แล้ว แล้วก็ว่าอยากอยากเฮ็ด นั่นขึ้นพุ่นล่ะปู่หอขึ้น ปู่ไปนั่งอยู่เทิงพุ่น เบิ่งส้มน้ำเปล่าอยู่พุ่น ได้เฮ็ดขึ้นแล้วก็ให้ได้ สร้างพญานาคขึ้นประตูทาง วัดก็ทันได้ได้ทางเปล่าพุ่น อยากได้ประตูอีกจักอันทางเปล่าพุ่นเด้อปู่เด้อให้มีบารมีให้มีเพิ่น มีเจ้าภาพเฮ็ดให้ขึ้นเด้อ หาหน่อยก็อยากมีบารมีอยู่แห่ง วาสนาก็บ่ฮอด อันนี้มีโชคมีลาภ ไปสร้างนำเกตุพารวยนี่เด้อ ให้เพิ่นได้พามาเฮ็ดมาทำประตูโขงทางน้ำเปล่าพุ่น สาธุสาธุ ปู่ ลูกหลานสิขอนั่นสิขอสู้ขอบารมี ขอบารมีนำปู่ อันนั้นมีตัวใดงวดรางวัลที่หนึ่ง ตุลาติ
จ้ะ หนึ่งตุลา
รางวัลที่หนึ่งตุลานี่ล่ะปู่ อันบารมีลูกหลานสิมีนั่น ให้ปู่ซอยไปให้ผลักดันใจให้มีลูกลูกสิขอสู้ขอลาภเด้อนี่ปู่เด้อ ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้สิเพิ่นนั่นนำ หลานน้อยนำบ้านนี่ก็ให้สร้างให้ถูกให้นั่นให้มี นั่นเกิดให้บารมีเกิดเกิดทุก คนและลูกหลานทุกคนให้ได้มาทำบุญทำทานให้ได้ สร้างวัดสร้างนั่นขึ้นให้ได้ประตูโขงทางเปล่าเด้อปู่เด้อเจตู่พารวยกันเพิ่นรวยเพิ่นเพิ่นมีบารมีเพิ่นสิพา มาเฮ็ดเรื่อยๆอยู่ว่าเศร้าดอกอันนี้มื้อวันที่ยี่สิบเก้าเพิ่นสิ มาเฮ็ดบุญผ้าป่า เพิ่นสิฮอดปู่เพิ่นอยากมาหาปู่ อันนั้นเพิ่นก็เว้าหาอยู่ว่าเศร้าเด้ปู่เพิ่นบ่เคยลืมจักเที่ยสาธุสาธุเด้อปู่ลูกหลานขอขอพระลาขอบารมีเป็นหากินให้ปู่ซอยไปจับใจตัวใดก็ให้แน่ๆเด้อปู่เอ้ยเอาเงินนำปู่เด้อให้แน่ๆให้นะให้ขึ้นอยู่ในนี่ล่ะถูกขอนี่ล่ะสวยๆจ้ะปู่สาธุลูกหลานขอมันได้ปู่เด้อขอสู่ขอใช้ขอเอาทางนี้ที่นั่นพี่
จ้ะ ทางนี้หันมาทางนี้
ปู่เด้อสามตัวเด้อสาธุมามีใส่นี่เห็นนี่อืมเป็นอะไรคือวันที่หนึ่งวันที่สองหาหน่อยเก็บประตูโขงทางป่าที่ไหนปูเอ้ยขอให้จับใจลูกหลานเลยให้ข้าพี่ข้าน้องเฮ็ดอ้าวไม่ร่มเลยเรียกว่าร่มอย่าเอ็นไปอย่าเอ็นหนีจาก
นั่นเด้ติดแล้วจักหน่อย
หนีไป
ติดแล้วนั่น
เออ
ตั้งเลยบัดนี้
สาธุเด้อสาธุเด้อขอไปทำตัวเด้อปูดู
หัน หันมาพี้ หันหน้ามาพี้
ไหนนะ
นี่ล่ะ
โอ้
จ้ะ
บอกแล้วก็ลืมสาธุสาธุนี่ยังเห็นบารมีเกิดเด้อปู่ขอพรปู่สามตัวเด้อ
ธูป อั่น ธูปปู่เวสนี่ จุดยามใดหมู่ปอบ่เคยพลาดเลยเดะ
เอ้ยสาธุปู่
เอ้า หนึ่งศูนย์พะนะ
ปู่ก็สิ
หนึ่งศูนย์พะนะ บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังอยู่นี่แหม
เออจังซั่นแหล้ว
นี่แหมหนึ่งศูนย์แหม
เอ้ยปู่ ให้แล้วบ่พ่อเอ้ยให้แล้วบ่
เศษธูปนี่แหมเป็นหนึ่งศูนย์นี่แหม
อื มอืม
เลขเจ๊ตู่
ศูนย์
เอ้า หนึ่งศูนย์หก นี่นี่นี่
อืม
เจ๊ตู่ปล่อยเลขรัฐบาลไทยเด่นหนึ่ง
เออ
นี่ในสมุดนี่ปอก็จดไว้
อื มเป็นหนึ่งอื
แม่นเด่นหนึ่ง
ม
หนึ่งศูนย์หกพะนะพะนะปอบเห็นในกล่องนี่
อืม
แม่นหกหรือแม่นห้ายายว่าเหนียวยายตอดเข้ามาเบิ่งดูนี่
อุ้ยบ่แม่นหาติมันคือมัน
นี่ นี่นี่
ต้องจังหนึ่งมันเป็นหัวขอดมากสิเนาะเวียนมันเป็นหางขึ้นจังซี่
นี่นี่นี่ นี่ยายเบิ่ง
โอ้ ยปู่
นี่
บารมีอยู่นั้นจุแก่แล้วเด้อปู่เอ้ยตรงกันนี่เลขล่างเลขบนนี่
เลขห้ามาแล้วนั่นน่ะ
สาธุ
อันนี้ก็ห้านี่ก็ห้า
อืม
นี่ยายเบิ่งในกล่องนี่มันจังชัดนี่ นี่
โอ
นี่เห็น้บ่
สาธุ
หนึ่งศูนย์ห้าแต่ว่าเลขธูปนี่มาแล้วห้าแต่ว่าเบิ่งอยู่นี่นั่นเบิ่งอยู่นี่บ่มีเลขห้าเดะ
อืม อืม อืมอืมอืมโอ้ปู่ไปกันฝากปู่ก็อยากเฮ็ดศาลาขึ้นให้เฮ็ดปู่พญานาคขึ้นก็ให้ถือจับใจโหลดรางวัลที่หนึ่งนี่ก็ได้เฮ็ดคอยเฮ็ดคอยสร้างไปก็จะได้เริ่มต้นเข้าขึ้นอืมเด้อเย็นๆเด้อปู่จับใจปูแต่แม่ก็จุดในบริเวณวัดนี่
เลขเจตู่ที่ว่าเราปล่อยงวดนี้บ่ทันได้มีผู้ใดรู้มีเรารู้ผู้เดียว
เนี่ย อืม
แล้วบัดนี้เบิ่งเบิ่งเลขธูปดูบัดนี้ เลขธูปแต่ว่าอันขี้ธูปนี่พี่น้องคะเห็นบ่นี่ขี้ธูปหนึ่ง
อืม
หนึ่งศูนย์ห้านี่
อืม
นี่เบิ่งค่ะเบ้ยงามคักหน่อย
อืม
เบิ่งเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่ค่ะรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งตุลาเจตู่ปล่อยมาวิ่งบนค่ะหนึ่งหนึ่งต้องมา
อืมต้องมา
มาขอปู่ใหญ่
อืมก็อืม
ปู่ใหญ่ก็ให้มาแล้วพี่น้องค่ะ
อืมใจกันกินหน่อยเอา
ค่อยๆเมื่อยออก
เออปูจับใจแน่ๆเลยมาหน่อยมา อืมอยาก
เพิ่นอยากเฮ็ดพญานาค
อืม
กวยหน้าไปทางปาว
อืมเพิ่นสิเฮ็ดพระพุทธรูปใหญ่ๆแล้วก็เฮ็ดพญานาคไปเฮ็ดหัวขึ้นภูลงปางสิลงปางก็เฮ็ดขอบเฮ็ดเป็นหม้องเฮ็ดบันไดขึ้นบ่ล่ะอันเฮ็ดบันไดขึ้นมานี่แล้วก็เฮ็ดพญานาคขึ้นหัวลงปางสิ
โอ้ อีหลีเดะ แต่ว่า อั่น
อืม
คันแม่นเฮ็ดได้นี่คือคนสิเข้าวัดหลายเดะ
โอ
เพราะว่าคนมัน
้ย
มันสิมองว่าป๊าดเพิ่นคือศักดิ์สิทธิ์แท้แม่นบ่แต่ แต่นี่เพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
อืม
เรามาเรา
ศักดิ์สิทธิ์ตัวปู่
เราศักดิ์สิทธิ์เราจั่ง เราจั่งมากราบมาไหว้เนาะ
อืม
นึกฮอดนึกถึงเพิ่นก็ให้อยู่บ่เซา
อืม อัน อันก็ว่าสิเฮ็ดหางขึ้นมาพี่แม่นบ่เราเห็นปู่ปู่พญานาคเพิ่นสิเฮ็ดหลวงพ่อปู่ลงน้ำปาวแล้วบัดนี้ของสงกรานต์เราเฮ็ดเป็นบันไดย่างขึ้นมาไหว้ปู่ก็สิเอารูปปู่นี่ล่ะลงไปไว้พู้นล่ะ
ยังว่าเพิ่นก็
ปู่ก็ไปเป็นนั่นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอืมยามนั้นจะได้เดี๋ยวลงไปเห็นน้ำปลาสางผ่านประตูโขงก็ขึ้นหันยำยำยำโอ้ย
มี มีแต่ อั่น มี มีแต่ไทบ้านบริเวณใกล้เคียงที่รู้ว่าปู่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์คักอีหลี
เออ
นี่เบิ่งพี่น้อง
เออว่าเพิ่นก็บอก
เดี๋ยวไป หินที่เพิ่นก่อนี่อายุจักปีแล้วยาย
โอ้ยแต่ไปสมัยปู่ขอมเพิ่นมาตั้งแต่ได้โอ้ยหลายปีแล้วหลายพันนั่นเลยบ่เป็นร้อยอืม
สมัยปู่ขอม ห้าร้อยปี
ห้าพันปีพุ่นล่ะอืม
ห้าพันปี
อืมเพราะว่าเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นสิไปพุ่นล่ะเพิ่นสิไปพระธาตุพนมแต่เพิ่นไปบ่ฮอดเพิ่นก็เลยมานั่นอยู่นี่ปู่เพิ่นก็เลยไปบ่ฮอดเพิ่นก็เลยมาฮอดนี่ถ้าเพิ่นสิได้อยู่นี่
อืม อืม
ปู่ขอมเพิ่นก็เลยมาอยู่กันนี่ล่ะขึ้นแต่ว่ายังเกิดมาเห็นรถดีนี่พ่อและแม่เว้าให้ฟังสืบกันมาก็มีนั่นตะกี้สมัยตะกี้เพิ่นดอกอีดอกอ้ายนี่น้ำไห้น้ำนี่มีแต่เฮียนคนและเฮียนคนเต็มไปหมดเป็นหมู่บ้านเลย
โอ
บัดนี้อ้ยู่ไปปู่เพิ่นก็มาอยู่นำปู่นี่ล่ะบัดนี้เพิ่นเลยเกิดนั่นขึ้นเป็นมัดใหญ่ใหญ่ทางกว้างสี่เมตรขึ้นมาบัดนี้พวกพี่น้องปองไปพวกพ่อแม่เพิ่นย้านหลายเพิ่นก็พากันมาหมู่หนึ่งก็หมู่หนึ่งก็แตกขึ้นหนองแดงหมู่หนึ่งก็แตกไปตั้งอยู่หั้น
โอ้ย ขนคิงลุก <laughs>
มีต้นสังต้นบักใหญ่อยู่อยู่วัดพระธาตุอยู่บ้านท่าสังก็เลยเอิ้นบ้านท่าสัง
อืม
ย้ายกันแต่กี้แม่นปู่นี่ก็ฮกมาลูกหลานก็นาอยู่ใกล้ๆนี่นาแม่อยู่ใกล้ๆพ่อก็เข้ามาเที่ยวเข้ามาหาเที่ยวแม่แต่น้อยน้อยเนาะหัวก็เข้าโรงเรียนพอเขาเข้ามาเห็น
อืม มัด มัดนี่
มัดนี่เข้ามานี่ ว่ามันกวนเพิ่นก็บ่นั่นเพิ่นเข้ามาจำศีลมาภาวนามานั่นนี่แต่ว่าชาวบ้านย้าน
อืม เพิ่น
เพิ่นเลยปลูกอันนี้กวมเลยนี่
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นปลุกอันนี้
กวมหูมัดนี่เพิ่นอยู่นี่เลาะหูเพิ่นจะอยู่รอบบันไดขึ้น
โอ้ ฮู้ ฮู้ขึ้นฮู้ลงนี่
หูเพิ่นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเพิ่นก็เลยมาปลูกอันนี้กวมเลยลูกบ่ให้ปู่ใหญ่เฮาอยู่ก็เลยกวมเพิ่นไว้นี่เพิ่นก็นั่น
โอ้ เพิ่นเลยบ่กล้าขึ้นมาอีก
เพิ่นก็เลยบ่ได้ขึ้นมาตะกี้เพิ่นสิเขียวมาเพิ่นสิอ่าแล่นนำบ้านได้มันมันเป็นหมู่เป็นบ้านบ่ได้ชาวบ้านก็ย้านกันเด้พากันแตก้ไปทำทางเพิ่นก็สิบ่เป็นหยังดอกปู่เพิ่นก็ขึ้นมาจำศีลภาวนาอยู่นี่
โอ บัดนี้ อืม
ก็เลยบัดนี้ปู่ของเพิ่นก็เลย
ว้าย
ตั้งเพิ่นก็เลยเฮ็ดนั่น
อีหลีอีหลี
โอ้ย
อีหลีนั่น
อุ้ยสาธุปู่สาธุสาธุ
ป๊อบน่ะมานี่บ่เคยพลาดงวดที่เพิ่นเอาอั่น
อืม อืม
งวดที่เพิ่นเอาขอนตะเคียนขึ้นเว้าแล้ว
อืม
งวดที่เพิ่นเอาขอนตะเคียนขึ้นแม่ใหญ่พิมพ์เป็นคนบอกว่าน้อยมึงมาพี้เด้อมึงอยากเห็นบ่ป๊อบเลยมา
อื ม
เพิ่น
ต้องเอาขอนเอาขุนเนี่ยตะเคียนขึ้นมาหลายๆเออเออ
เพิ่น แม่นป๊อบก็เอาขึ้นมาป๊อบก็มา เลขก็แตก
เออ
งวดหว่างหนึ่งที่อั่นมาอั่น
มาบางช่วงกันนั่นที่ปู่เวทให้บุญนั่นน่ะ
บ่เดะช่วงช่วงที่หมอลำแหมเพิ่น
บ่ได้เป็นบุญ โอ
ช่วงสรง้น้ำติแม่นบ่
เออบุญสงปู่นี่ล่ะเอิ้นเพิ่นเอิ้นบุญสงปู่ประจำปีพลาดบ่ได้แม่นหยังก็เฮ็ด
เออนั่นล่ะ บัดนี้
มันนั่นเฮ็ดเฮ็ดบุญใส่ปู่คุมื้อคุปีเลย
มื้อนั้น มื้อนั้นตาไข่
เออ
ตาไข่อั่น
เออเออไอ้ไข่
อั่นมาหาอั่นอั่นสาวชุดแดงพี่แพน
มาหา เออเออเออ
ก็สิบหกก็เข้าป๊อบเลยว่าป๊อบมานี่ยามใดป๊อบมาขอให้
โอ้สาธุปู่เอ้ย
เอฟ ซี ยามใดน่ะ บ่เคยพลาดจักเที่ย
อืม
ป๊อบก็เลยว่า
สาธุสาธุ
เห็นบ่ป๊อบก็ยังเว้าว่าเอ้ายายถ้ามันออกมาเป็นห้าอั่นเป็นหนึ่งศูนย์ห้าว้าย
อืม อืม อืม
อันนี้ก็ยังมาเข้ากัน
อืมเนาะอืมอืมโอ้ยสาธุเด้อผัวเอ้ยจากใจเลยไปเหมือนอยู่กองสลากให้อยู่เด้อ
มายามใดป๊อบป๊อบบ่เคยพลาดป๊อบมาหาปู่นั่น
อืม อืม
เรามีใจศรัทธาพู้นแหล้วเนาะ
อืมเอาจริง
เอาอีหลีป๊อบ
ไว้ มันจะเฮ็ดมันหลาย
ป๊อบมาแล้วบัดนี้ ป๊อบบ่เคยพลาดเดะ
มันสร้างมันอืม
มื้อ มื้อนั้นป๊อบมาแม่นบ่
จะเฮ็ดจะเฮ็ดจะซื้ออืม
มื้อนั้นป๊อบมาป๊อบก็ทำท่าเสยเดะป๊อบทำท่าสิบ่ย่างเข้าไปป๊อบพยายามใจแข็งบักคัก
เออ เออ
อืมเธอสิบ่ต้องย่างเข้าไปเด้อป๊อบอายชาวกาฬสินธุ์เธอห้ามย่างเข้าไปแม่ตะเคียนเหลียวเบิ่งป๊อบเหลียวป๊อบย่างไปพู้นก็เหลียวป๊อบไปเต้นหน้าร้านอยู่นี่ก็เหลียวป๊อบย่างมาอั่นโรงทานก็เหลียวป๊อบขนคิงลุก
อืม เออ เอาไปหา
แม่นเหลียว
อืม
เหลียวเอาเอาเอาย่างไปจักหน่อยก็ได้ดอกป๊อบเลยย่างเข้าไป
อืม เออ
มันไปไหว้มื้อเดียวกันล่ะกับที่เพิ่นมาเฮ็ดเลขน่ะ
อืมอืมพวกไอ้เตี้ยแท่งกันได้เห็น
เพิ่นสิ เพิ่นคือจั่งเพิ่นสิเอิ้น
ปูสงปู
มึงก็มาหากูแหน่กูสิให้ดอก <laughs> เพิ่นคือจั่งเพิ่นสิเอิ้นแต่ว่าป๊อบแฮ่งบ่ป๊อบบ่กล้าเข้าไป
อืม
เพราะว่าตอนนั้นน่ะผู้ใดก็อยู่พี้เนาะบ่มีผู้ใดอยู่นั่นจักคน
อืม เออ บ่มีอยู่หันเลยบ่กล้าสินั่น
แม่นแล้วป๊อบก็เหลียวเดี๋ยวเพิ่นก็
อืม
เหลียวนำป๊อบซุซอกซุซอย
เออ
ป๊อบก็เลยรู้ป๊อบรู้จนรู้ตัวน่ะเอายายคิดเบิ่งว่ามีคนเหลียวเบิ่ง
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้าอีแท้บ่วะเพิ่นเหลียวเบิ่งกูอีแท้บ่ป๊อบหั้นป๊อบเลยย่างมาพี้เห็นบ่
อืม
บัดยามเขาแลงมาเพิ่นจั่งมาอันนี้นี่ล่ะ
เอออะไรล่ะหน่อย
หก
หกบ่
นี่เด้อันที่แรกที่ที่แรกเราว่าแม่นบ่
อืม
หนึ่งศูนย์ห้าหรือหนึ่งศูนย์หกนั่นยาย
เออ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 คุณคงสิมาเนี่ยต้ีผู้เอาจับใจเออนี่แน่เลย
โอ หกอีหลียายหกอีหลี
อืม
อื
เด้
ม
อปู่งามเนาะนี่นี่เป็นเฮ็ดหาให้งาม
เหยียบไว้เลยเด้อปู่เอ้ย
อยากไว้ให้อยู่เด้อพ่อเอ้ยเฮ็ดเฮ็ดอยู่บารมีมันก็ก่อนตัวเดียวกันทั้งประเทศ
ได้ตัวใดบัดนี้ค่ะ <laughs> มาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังดูบัดนี้ได้ตัวใด
โอ้ยได้มานี่ปู่เพิ่นก็ให้ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หก
พี่น้อง แต่ว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อบางที่เพิ่นก็สินั่นอันนั้นมักก็จั่งค่อยซื้อคือสิสลับกันจั่งใดก็ค่อยว่ากันเฮ็ดเอา
เอาบอกบุญพี่น้องนะจ้าบัดนี้สิลงคลิปแล้ว
อืมบัดนี้บุญมื้อวันที่ยี่สิบเก้าเด้อจ้ายี่สิบเก้าธันวาบ้านท่าสังนี่ล่ะปู่ใหญ่นี่วัดพระธาตุหนองหมาดจ้าไปบอก เอฟ ซี ทุกคนและพี่น้องป้องปายทุกคนเด้อให้มาบุญนำกันเด้อจ้า
สาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้
สาธุสาธุ
อ